สวัสดีนะครับ สวัสดี FC ทุกท่าน โอ้ บรรยากาศดีแฮงพี่น้อง อีกไม่นานหรอกเนี่ย ผมว่าบอสก็น่าจะซื้อแล้วเนี่ย ข้างๆ อีกไม่นานบอสก็คงซื้อแน่นอน ข้างๆ ข้างหลังเนี่ยเป็นกระจีขายพี่น้อง นะครับ นี่ด้านหลังนี่ พื้นที่ด้านหลังเนี่ย ยาวจะไปหอดสุดวัดพุ่น แล้วก็อ้อมมาอ้อมมาอ้อมมานี่ แถบต้นกล้วยหลายๆที่เลี้ยงอยู่นี่ เพิ่นก็สิขายให้กัน นะครับ นี่ เพิ่นก็สิขายให้กันนี่ นะครับ ขายให้กัน แต่ตอนนี้ของเฮาสิเป็นเขตหัวสุดนี่ อยู่ข้างๆก็สิเป็นที่ของพี่ซิม เจ้าของที่ตรงเนี้ย เพิ่นอยากขายอยู่ตรงเนี้ย นะ เจ้าของที่เพิ่นอยากขายอยู่ตรงนี้ นะ <coughs> 5 โมงแลง ข่อยว่ามัน 6 โมงแลงมึงนะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ อย่าว่าฝนตกมาเด้อนี่ คันฝนตกมาเนี่ย เอาจริงๆก็เละยากๆเด้อครับพี่น้อง ถ้าฝนตกจริงก็คือเดินยากนะนี่ ไม่ธรรมดานะนี่ นะ บอกกันเลยนี่ ถ้าฝนตกมาจริงๆก็ยากเลยนี่ ขี้ดินเหนียวนี่นะนี่ เห็นบ่ครับ ดินเหนียวแบบนี้คือ โอ้ ยากยากแฮง พูดถึงนะครับ เรื่องราวข่าวสารต่างๆเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นแต่ละดีนะครับพี่น้อง มื้อใดแน่บ่มีให้คนได้ซา เรื่องของโตเกียวนี่เป็นไปบ่ได้เด้ ฮู้เจ้าว่าบ่ <coughs> กว้างมาก แต่ละมื้อต้องมีแนวให้คนซา สำหรับค่ายเพลงโตเกียว ผู้ใหญ่บ้านใจมาก ผู้ใหญ่บ้านใจใหญ่ ซื้อทองแจกแฟนคลับ เอ้า ลืม รู้สึกว่าบอสจะมีให้แฟนคลับได้ลุ้นด้วยนะ ทอง ใครซื้อกลุ่มปิด EP นี้นะ ทุกคนฟังนะ ใครซื้อ EP กลุ่มปิดที่ 78 <coughs> นี่คลิกลิงก์ด้านล่างเนี่ย รู้สึกว่า FC มีสิทธิ์ได้ลุ้นรับทองกับพวกผมด้วย ลืมบอก ด้านข้าง อย่างเนี้ย ข้างหน้าเห็นบอสบอกมัดจำแล้วรอจ่ายเงินหมด หมายถึงตรงไหนครับ ข้างหน้านู้นเหรอ รอในกลุ่มแล้วโอเค พี่หนุ่มเหมือนเป็นหวัด เลย เป็นครับพี่เจ็บคอมากตอนนี้ คือเจ็บคอมาก กินยาเป็นหอบนึงนะครับพี่น้องครับ คือได้ทานยาตอนเนี้ย ผมเพิ่งกินยาไปเมื่อกี้นะครับถามว่าง่วงบ่ตอนนี้ง่วงมาก ดู ยาสะอยู่นี่ครับ มันบอกว่าเนี่ย ยากองเต็มนี่เนี่ยกินนะครับ วันนี้ไม่ไปนะครับวันนี้ไม่ได้ไปงานหน้างานเพราะว่าจะอยู่ตรงนี้ รอเบิงรอจัดสถานที่ซอย รอจัดสถานที่ซอย ไอ ทีมงานนะครับออแกไนส่วนหนึ่ง ที่เพิ่นจะเอาพ็อปต่างๆมาว่างนะครับพี่น้อง มีขี้มาไหนเลย นะครับ <coughs> น้องหนุ่มไปไงFC <coughs> จะได้ทองว่างั้น10 รางวัลน่ะเห็นบ่เลิศ บอสเลิศนะครับไม่ใช่ให้แต่ลูกน้องตัวเองนะ FC กับพี่ซีดุลรับดีบ่ล่ะพี่น้อง ผมว่าดีเด้ ผมว่าดี work เลยแหละ รอทีมงาน มาจัด prop สถานที่ไหมถึงมา prop ที่ว่าก็คือ เราจะมีเขาเอ่นว่าการประดับตกแต่งให้มันเป็นธีมว่า เราต้องการในธีมไหนให้ลักษณะงานออกหน้างานออกมาเป็นแบบไหนยังไงสินะ ก็เลยต้องถาม organize ก็ถือว่า organize ก็แล้วกันนะครับ ถ้า organize อากาศหนาวไหมพี่หนุ่มเย็นๆตอนนี้เย็นๆครับพี่ ตอนนี้เย็นๆอากาศ เย็นๆครับตอนนี้ เย็นพอดีนะครับบ่หนาว อากาศเย็นพอดี ทีมงานหอใจเลยบุญ สวัสดีนะครับสวัสดี FC ทุกท่านใครเข้ามาแล้วขอก็หนึ่งแชร์หนึ่งแชร์ให้หน่อย เดี๋ยวมีเรื่องสิบอกสู่ฟังอยู่ในการจับฉลากเลย เพราะถ้ามูเจ้า บ่แชร์ไว้บ่นี้ไว้นี่ บ่ได้ลุ้นรับทองน้ำเพลินเด้ แชร์ไว้แชร์ไว้จะได้ลุ้นรับทองด้วยกัน ช่วงนี้ แม่คิงไม่ว่างหรอคะ บ่ฮู้คือกันเลยครับบ่ได้ทักถามบ่ได้ทักหาแม่คิงเลย นะครับเราก็สิแม่นเราสิยากกันโรงเรียนเรานำมันนะ บ่ได้ทักถามแม่คิงเลยนะครับ ใครที่ซื้อตัวกับบอสจะมีรูปถ่าย บอสทุกคน <laughs> ถูกต้องนะครับ สวัสดี FC ทุกท่านเลยนะครับ <coughs> แม่หนุ่มมีตติ้งแฟนคลับ กลาง เต็นท์เองตรงนี้เลิศนะพี่หนุ่มใช่ครับ กลางเต็นท์ตรงนี้ถูกต้องเลยครับ กลางเต็นท์ตรงนี้ถูกต้องเลย <coughs> ผมทาน ทีมงานนะจัดอันนี้มาเลย จัดฉากจัดอันนี้มา ว่าได้เห็นอยู่ น่ะเห็นบ่เต้น ตั้งข้าวเดียวแล้วเห็นบ่พี่น้อง ตั้งได้ไว้ขนาดนี้ ค่ำละเอามึงเนี่ย <coughs> หัวต้าน5 โมงไหมพี่น้องถ้าจะ5 โมงนี่ค่ำละเขางืดไหล5 โมงนี่จะเนี่ยมาคำไว้คำว่าจะบุ โอ้ยเงืดไหล คำไม่ครับโอ้ย ที่ตั้งไว้ หมองโต๊ะน้อยอยากน้อยกินนะพี่น้อง ฮัลโหล บด ฮัลโหล อยู่ไสนี่ เช็คอุ้มหน่อยหมวดเขาซ่อมด้วยเขาหาทาง แต่มันหนูทว่าบริการบริการ เออ บริษัทมันก็สิเจออยู่หั่น โอเคโอเค โอเค แชร์ให้แล้วเลิศนะครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ พี่หนุ่มเป็นผู้ช่วยแม่บ้าน <laughs> ซอยกันเบิดนะครับ <coughs> ซอยกันทุกคน คืออยู่เนี่ย มีข้อดีก็คือ เพิ่นว่าการที่แบบ คือร่วมด้วยช่วยกันเยอะๆเนี่ย ต่างคนก็ต่างทำได้เกือบทุกอย่างมันก็ดีนะครับ ฝนจะตกเด้ออีหลีครับ โดยมากผมบ่ค่อยปฏิเสธงานกันนะครับ เพิ่นบอกหยังก็เฮ็ดตามนั้น ตามนโยบายที่เพิ่นอยากให้เฮ็ด แล้วก็ค่อนข้างที่จะ <coughs> มันช่วยกันได้แล้วก็แบ่งงานกันได้เกือบทุกคนนะครับ ที่บ่ค่อยปฏิเสธงานกัน งานแล้วนะ โอ้ ไวคักไว้กางเต็นท์ไหม <coughs> กางเต็นท์เนี่ยไวคัก ถือว่าเร็วมากนะ นี่ ข้อยสิพาไปเบิ่งกันงานศิลปะในการทำบ้าน ศิลปะในการเฮ็ดเฮือนของบอส ไป ข้อยพาเบิ่ง หมู่เจ้าเคยเห็นบ่ มีนะ เดี๋ยวพาไปเบิ่ง นี่ ได้ดูด้วยครับ ได้รับรางวัลใช่ครับ นี่ นี่ เคยเห็นบ่นี่ มันคืออะไรนะพี่นุ
บัวโรมันครับ
บัวโรมัน เขาต้องเขียนลายบ่นี่
บ่ครับ ขึ้นเป็นเสานี่ นี่ขึ้นไปติดไว้ ลายคืออยู่ข้างหน้าคือแล้ว
อันนี้คือมันจะเป็นโล่งหรือว่าถือหนาเลย
หนาแบบนี้แหละครับ ครับ ไปติดผนังเลย
อันนี้ อ๋อ ครับ นึกว่ามันมีแต่ดินทรายข้างในบ่แม่นบ่
ข้างในก็สิคนเล็กๆน้อยๆ
อ๋อ ยกแผ่นนี่ขึ้นไปเลยเห็นมันนี่
ครับ ตัดเป็นท่อนเป็นท่อนก่อน
โอ้ ต้องตัดอีก
ครับ เป็นท่อนเป็นท่อน
ถ่ามันก้ามก่อนแม่นบ่
ก้ามแล้วก็มาแต่งอีกมุมใหม่ เรียงใหม่ แต่ง
อ๋อ
มันทันได้แล้ว อันนี้ยังขึ้นน้ำปูนอีก
โอ้ ต้องขึ้นอีก
ครับ ใส่เวลา
คิ้วโรมันมาสั่นพี่น้อง อันนี้คืองานแฮนด์เมดนะทุกคนนะ นี่ งานแฮนด์เมดดิ เออ เพราะข่อยว่ามันมีสำเร็จบ่บ้านดอก
บ่ครับ นั่นแหละที่รูดแล้วนะครับ
อ๋อ เนี่ย อันที่นอนอยู่เนี่ย นี่ อันนี้คือแล้วจะเป็นแบบนี้
แบบนี้คือตั้งแต่อันนี้คือเป็นข้างหน้าครับ
อ๋อ นี่ข้างล่างมัน อ๋อ นี่ข้างหน้ามัน อ๋อ อยู่ประกบเสามันบ่
ครับ แม่น จะผิวเรียบจริงๆเลย
เขาเป็นหยังคือต้องได้เฮ็ดประกบพี่นุ เพราะว่า
เป็นงานตกแต่งครับผม
มันจะอยู่หม่องไหนส่วนใหญ่
มันจะอยู่น้ำเสาตรงนี้มุมเสาขึ้นไป
โอ้
ถึงข้างบนข้างหน้าก็ได้ก็ถือว่าข้างหน้าที่เรียบร้อยแล้ว
เงินบอ
ครับข้างหน้าใส่ดอกใส่ยังเรียบร้อย
โอ้ขออนุญาตดูนะครับ ความปราณีตความสวยงามบ่ได้ detail ขอเลือกได้พี่น้องแต่ว่า เราจะให้ดูแค่ผิวเผินด้านหน้านิดๆนะครับ
นี่นะครับคือข้างบนด้านหน้า
โอ้นี่
ด้านหน้าจะเป็นลายแบบนี้ข้างบน
โอ
อันนี้คือว่าท่านตกแต่งเรียบร้อย
้
ต้องค่อยเรียบร้อยจึงสวยงาม
เนี่ย อ๋อนี่ว่าที่เขาเอามาประกบคืออันนี้แหละมันบอ
ครับครับ ครับ นี่เขาก็มาไล่สกิมใหม่ตกแต่งใหม่
อ๋อ
ครับ
คือที่จริงๆมันก็เป็นแค่เรียบหมด แต่ว่าห้องนี้มาประกบเหมือนว่ามันเป็นเสา
ครับ
ออกมาจากสี่มันบอ
เป็นงานบัว
อ๋อ
งานตกแต่งเขาเรียก
เสียงว่าถ้าบอนี่ประกบมันก็แค่เรียบไปซื่อๆ
ครับเรียบก็สิบ่มีสีสันบ่มีลาย
อ๋อ
เนี่ยติดไปแล้วมันก็เป็นรูปร่างของมัน
อ๋อมันสิท่าทรงท่าสีคือหนึ่งมันนี่
ครับยังอีกรอบหนึ่งสีนี่คืออันนี้คือสีรอบแรกรอบแรก
ร่องพื้นมันบ่นี่
ลองเพื่อนลองแล้วสกิปแล้ว
อืม
นี่คือรอบแรก เหลืออีกรอบหนึ่งหรือรอบสองนี่แหละครับเก็บรายละเอียด
อืม โอ้โห โอ้อยู่ไหนสิอยู่เบิดเนาะ
บัวนี่รูดเองมัดสมองเอาตัวอย่างเลย
อันไหนสิอยู่เบิดนะใหญ่ป่านเนียว
อลังการ
ฟังพุ่นกันทีแล้วเลยพี่น้อง เอาบ่ได้เข้าไปเบิ่งข้างในแล้วเบิ่งข้างนอกเอาเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ นี่ โอ้โห โอ้ไหวไปเหตุงานไหม เขาเฮ็ดได้ตัวเดียวพอปีแล้วมั้ง
เพื่อน
10 เดือนนะว่าครบปีเนาะ
เพื่อนยังครับยัง
โอ้ถือว่าเร็วเนาะพี่นุ
ไว้อยู่ครับไว้อยู่
ยังไม่ถึงปีนะทุกคนอ๋อเนี่ยอันประกบว่าได้ท่าสีนั่นพี่น้องเห็นบ่อันนี้เพิ่นเฮ็ดเมื่อกี้นี่ ยังไม่ถึง ปีนะครับ ตอนนี้ทำไป 10 เดือนแล้ว
ครับง่ายกับสีเรียบร้อยแล้วเรียบแต่ห้องน้ำผมบอกให้ได้
อ๋อเหลือแต่ห้องน้ำ
ครับ
ภายในให้ ผู้ใหญ่บ้านเรา
ไล่สดเลยจี
อัน เฮ็ดเองพาไปเบิ่งเองแต่ข่อยบ่เข้าไปข้างใน กำแพงรั้วสำเร็จรูป อย่างติดตั้ง วันเดียวเสร็จใช่ฮะอันนี้มั้งนี่
อันนี้เสาเข็มครับ
เอาเหรอนึกว่ากำแพง
เสาเข็มรั้ว
โอ้เสาเข็มหัวกำแพงอย่างนั้นบ่
ครับนี่
อันนี้อะไรมันบ่
คือตอกนะครับ ตอกแล้วเป็นแนวมาก
อันนี้คือ
เข็มของรั้ว
อ๋อ
แต่เขา
บ่ได้เอาแผ่นเสียบลงมันบ่
บอครับบอกก็คือเข็มแล้วเรียบร้อยก็สิมาเทฟุตติ้งเท
อ๋อเฮ็ดอันเฮ็ดต่อมันอีก
คาน ครับ
แล้วค่อยยิงข้านไปพุ่นอีก
ครับ
<coughs> โอ้นึกว่าจะเอาตัวนี้เป็นฐานแล้วก็เสียบแผ่นนั่นเห็นไหม
โอ้อันนี้
แผ่นซี่แผกลง
รั้วนี่คือคอฉาบเทคานบ่ได้เป็นรั้วสำเร็จ
โอ้ มันรัวสำเร็จเนาะ
ครับ
อันนี้ยังเอาไว้ service บ่ในหู้นี่
แม่น ออกมา
<laughs> เออ
กระสันระเบิด เห็นบ่นี่เขาจะเอามาตอกเข็มแล้วมันแตกเขาจะตอกเข็มทั้งนั้นสิเพี้ยนแห้ง
ลาวเลย
แก้ไม่ครับตรงนี้ แต่ตรงนี้ว่าท่านได้แหนบ่มีสิมันอยู่ต่ำ
มันบ่ได้แหนนมันเลยอันนี้ก่อน
เฮ็ดหัวเข้าไปแล้วก็ตัดใหม่เฮ็ดใหม่ ตรงที่มีปัญหา
เออ บ้านปูนอยู่นาน แม่นครับ จะมีแท้ครับ บ้านปูนนี่ ตรงนี้
เป็นตรงนี้แหละ
เอาเนี่ย โอ้โห สรุปมีสาน้ำบ่นี่ บ่มีเห็นบ่
บ่มี
อันนี้ข้างหลังสิเป็นสวนหย่อมบ่
สวนครับ
โอ้ ดอกจานพี่น้อง ต้นจานนี่นี่ ต้นดอกจานนี่นี่ นี่ ดอกจานบานแล้ว สีชมพู เนี่ย อันนี้เพิ่นว่าสิเฮ็ดสวนนะครับพี่น้อง ลานที่เหลือเนี่ย เพิ่นได้ยินเพิ่นว่าสิเฮ็ดสวนยาวไปฮอดพุ้นละมั้ง 100 ล้านอยู่บ่ บ่แน่ใจครับ ว่า 100 ล้านอยู่หรือบ่ ถ้าที่ซื้อก็เติบหนึ่งแหละครับผม ส่วน 100 ล้านอยู่บ่เนี่ย <laughs> บ่แน่ใจนะครับ ถ้าพื้นที่ก็เหลือๆ นี่ บ้าน อันเพื่อน เขาเรียกว่าเพื่อนบ้านเนาะ เพื่อนบ้านเฮาก็นี่แหละครับ เพิ่นก็เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงห่าน อยู่ข้างหลังนะครับ เลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงห่าน นั่นพี่น้องเห็นบ่ห่าน นั่นเห็นบ่ เพิ่นเลี้ยงเป็ด เลี้ยงไก่ เลี้ยงห่าน ในพื้นที่เฮาก็สิยาวไปพุ่นละ หม่องนี้สิเฮ็ดสวนบ่ติ ของแนวบ่ได้เห็นแบบแปลนนำเพิ่นเบิดนะพี่น้อง เพราะว่าบางอันผมก็บ่ได้ไปสอเพิ่นเด้ บางอันก็บ่ได้ไปสอเพิ่นดอก เอา เต็นท์กางเรียบร้อยแล้วนะ เต็นท์กางเรียบร้อย ก็สิรอแต่ไฟประดับ ล้อม โอ้ ครกกับสากมาละ ฐานครกฐานสาก ส่วนมีผู้ตำบักหุ่งกินก่อนนะเนี่ยนะ มันมีเพลงดอกจาน ใครร้องจำไม่ได้ ดอกจาน เพลงดอกจานประหารใจ มันมีดอกจานประหารใจกับ อันเอียงก่อน ของไอ้มนต์แคนน่ะอีกเพลงหนึ่งครับ มันมีอยู่สองคนร้องเกี่ยวกับดอกจาน หลายคนอยู่ดอก แต่เขาจำบ่ได้ หลายคนจำบ่ได้ แต่ว่าดอกจานบานแล้วทั่วท้องนานี่ของมนต์แคน แก่นคูนครับ ค่อยๆย่างพี่น้อง ข่อยย่านข่อยเหยียบตะปู เออ โคกมาแล้ว